คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณน้อมยังคงรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณน้อมยังคงมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณน้อมยังคง จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นะ เอา เจริญวิปัสสนากรรมฐาน พอใจเฉพาะอิริยาบถสี่นั่งนอนยืนเดิน ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ชอบ ต้องอย่างนี้ถึงจะชอบอ้าว ถือว่าติดไหม ยึดอย่างนี้ไหม ยึดติดครับ แต่มันเป็นปัญญาไม่ใช่อกุศล ต้องตัดสินให้ถูกต้องนะฮะ นะ มันเป็นปัญญา ติดในปัญญานะ ติดในปัญญา พอใจในปัญญา จัดเป็นอุปาทานไหม ไม่เป็นทำไมไม่เป็นนะเพราะมันเห็นถูกรู้ถูกเข้าใจถูก เราก็ยึดติดในความรู้ถูกเห็นถูกเข้าใจถูกถ้าเห็นผิดรู้ผิดเข้าใจผิดเราก็ไม่เอา อย่างนี้เป็นอุปาทานไหม ไม่เป็น ฉะนั้นหลักการตัดสินว่าเป็นอุปาทานก็คือ นะ ตัณหาทันหัตถะนะตัณหาทันหัตตะ ทิฏฐิปัจจุปัฏฐานัง นะ มีความเห็นผิดเป็นผลเอาประโยคสุดท้ายเลยจำง่ายดิ อุปาทานนะ มีความเห็นผิดเป็นผล ตอนนี้ไม่ได้มีความเห็นผิดนี่ แต่มีความเห็นถูกเป็นผล จึงไม่ใช่อุปาทาน นะนี่ สามนะฮะ ประการที่สี่ ตัณหาปทัฏฐานัง มีตัณหาเป็นเหตุใกล้ อ้าวปัญญามีตัณหาเป็นเหตุใกล้ไหม เปล่าเลย ยังเรียนไม่ถึงหรือถึงแล้วก็ลืมแล้ว ปัญญามีอะไรเป็นเหตุใกล้ มีสมาธิเป็นเหตุใกล้ คณิกาสมาธิถ้าไม่มีสมาธิปัญญาเกิดไม่ได้นะ แต่ว่าสมาธิในที่นี้หมายถึงคณิกาสมาธิ มีสมาธิเป็นเหตุใกล้ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยหมายถึงโยนิโสมนสิการ เป็นเหตุใกล้นะ โยนิโสมนสิการเป็นเหตุใกล้ให้ปัญญาเกิด นะเพราะฉะนั้น ตัณหา เป็นเหตุใกล้แก่อุปาทาน แต่ตัณหาไม่ได้เป็นเหตุใกล้แก่ปัญญา ปัญญาเกิดจากตัณหาจึงไม่มี แต่ปัญญาเกิดจาก โยนิโสมนสิการที่เราเรียนมานะครับ โยนิโสมนสิการ มี ใส่ใจในอารมณ์ในละเอียดถี่ถ้วนอย่างแยบคายเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ตัวปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงแต่ ก็อาศัย เหตุใกล้กับเหตุไกลนะฮะ นะเหตุใกล้คือโยนิโสมนสิการ และเหตุไกลอ่ะ นั่นคือปัญญา เหตุใกล้ก็มีนะคนเรานี่เหตุไกลก็มี นะเหตุไกลก็คือได้สะสมบุญไว้แต่ปางก่อน ต้องสะสมบุญไว้แต่ปางก่อน อันนี้เป็นเหตุไกลของเราทุกๆคนที่ได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะได้สั่งสมบุญไว้แต่ปางก่อน ถ้าไม่ได้สั่งสมบุญไว้แต่ปางก่อน นะฮะ ไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ เมื่อวานนี้เดินที่อนุสาวรีย์ชัย นะเขามีความสุขนะ เขาเมาเลยเขาก็นอนแผ่หลาเลยผู้ชายนะฮะ อ้วนท้วนล่ำซ้ำแต่ก็ความเมาอะนะ รองเท้าใส่รองเท้าอย่างนี้รองเท้าแตะอย่างนี้แล้วนะ ดียังไม่มีใครหยิบเอาไป <laughs> แต่ความเมาเขาครอบงำเห็นไหมฮะ ไม่ได้สะสมบุญไว้แต่ปางก่อน นะแล้วก็เหตุ นะในปัจจุบัน ก็คือเสวนา ในสิ่งที่ผิดในสิ่งที่ชั่วในสิ่งที่เลวทรามเสพคุ้นในสิ่งที่ไม่ดีนะเสวนา เลยพาลานั่งเลย พาลานอนเลยไม่ใช่พาลานั่งเลย <laughs> พาลานอนเลยไม่ใช่พาลานั่ง <laughs> นะ เห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้นะฮะคิดตรงที่ว่าโถนะ อุตส่าห์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะฮะ ยังไม่สามารถเอาขันธ์ห้าที่เป็นมนุษย์นะมาหากำไรที่จะได้เป็นกองทุนของชีวิตในโอกาสต่อไปนะฮะ เอ้า เรามองแล้วก็ต้องน้อม เห็นแล้วก็ต้องน้อมมาใส่ตนนะฮะ เราศึกษาที่ผ่านมาแล้วนี่ ขอทบทวนนิดหนึ่งในบทก่อนเนี่ยตัณหาเป็นปัจจัยแก่ อุปาทานได้ถึง4ประการนะ ตัณหาเนี่ย เป็นปัจจัยให้แก่อุปาทานได้ถึง4ประการ จำได้ไหมฮะ กามมุปาทาน ทิฏฐุปาทานศีรปตุปาทานอัตวาทุปาทาน <laughs> พยายามทบทวนให้ดี ตัณหานะ มันพาให้เกิดความเห็นผิดยึดติดในทางที่ผิดได้ถึง4ประการ ฉะนั้นจะระวังตัณหาหรือจะระวังอุปาทานครับ นะ ต้องระวังอุปาทานสิระวังตัณหาสิใช่ไหม เพราะตัณหาเป็นปัจจัย ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน และอุปาทานมีมากถึง4ประการ นะ ในบทนี้อุปาทาน เป็นปัจจัยแก่ภพ ภพคืออะไร นะ ภพคืออะไร ภพ ที่มีอุปาทานเป็นปัจจัยเนี่ยมีสอง ใช่ไหมตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานสี่ แต่อุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพได้เพียง สอง กำลังของอุปาทานยังน้อยกว่าตัณหานะ ใช่ไหม คิดดูให้ดีกำลังของตัณหาเนี่ย เลี้ยงลูกได้ตั้งสี่คน ใช่ป่ะ ลูกของตัณหาชื่ออะไร กามุปาทานอย่างงงดิ <laughs> อยู่ๆบอกว่าตัณหามีลูกตั้งสี่คน <laughs> กามภพไอ้กามุปาทาน ทิฏฐุปาทานศีลัพพตุปาทานอัตตวาทุปาทาน อุปาทานเป็นลูกของตัณหา อุปาทานเป็นปัจจัย ให้เกิดภพให้มีภพได้เพียงสองคือ กรรมภพกับอุปัติภพ นะ กรรมภพกับอุปัติภพ นะมีลูกสองคนนะอุปาทาน นะทำให้เกิดกรรม และก็ทำให้เกิดอุปัติภพ นะกรรมภพอุปัติภพ ตอนนี้ เรียนแล้ว ไม่ว่าคำไหนเราต้องเอาคำนั้น มาทำความเข้าใจให้ชัดเจนให้ได้ นะไม่ว่าจะเป็นอวิชชาก็ต้องเรียนความหมายของอวิชชาให้เข้าใจใช่ไหมสังขารก็ต้องเรียนคำว่าสังขาร วิญญาณก็ต้องเรียนคำว่าวิญญาณ นามรูปนามก็ต้องเรียนรูปก็ต้องเรียน นะ ทั้งหมดนะทุกคำต้องเรียน อุปาทาน นะ อุปาทานก็ต้องเรียน กามอุปาทานทิฏฐุปาทาน ศีลปตุปาทานอัตตวาทุปาทาน คราวนี้อุปาทานทั้งสี่เป็นปัจจัยแก่ภพภพคืออะไร นะภพมีสองใช่ไหม กรรมภพกับอุปัติภพ คำว่าภพคำเดียว มีตัวเลขตามหลังมาตั้ง29ท่านทั้งหลาย มีลูกสองคนก็จริงแต่มีหลานถึง29ใช่ไหม โอ้โหท่านทั้งหลาย คำคำเดียวมีความหมายเป็นร้อย แต่ถ้าคนรู้น้อย ก็ได้คำเดียว ใช่ไหม ภพคืออะไร ภพแบ่งเป็นสองคือกรรมภพ กับอุปัติภพ กรรมภพคืออะไรตั้งคำถามหาคำตอบว่า กรรมภพคือเจตนา29ท่านทั้งหลายครับ เจตนาทั้ง29มีอะไรบ้าง เจตนาที่เป็นอกุศล12เจตนาที่เป็นโลกิยกุศล17 12กับ17ก็เป็น29ตอนนี้ เจตนาในอกุศลจิต12ถ้าไม่ได้เรียนพระอภิธรรมก็ยุ่งอีกเหมือนกัน อภิธรรมจะไปเรียนที่ไหน ไปเรียนที่วัด ที่วัดก็ ไม่ได้เรียนได้แต่สวด ใช่ไหมฮะ อ้าวไปที่วัดนะเขาไม่เรียนกันหรอกแต่เขาใช้สวด แล้วเขาใช้สวดอะไร สวดคนหรือสวดศพ สวดศพหรือสวดผี <laughs> เอาเลยไง แล้วทำไมต้องเอาอภิธรรมไปสวดศพสวดผี เอาละยุ่งเลยหาคำตอบก็ตอบได้ยากอย่าไปถามพระเขานะ <laughs> พระก็ตอบเราได้ยากเหมือนกัน สวดได้แต่ท่านไม่ได้เรียนจึงหาคำตอบให้เราได้ยาก แต่ถ้าท่านเรียนก็แหมบุญของเราเลยได้คำตอบนะ ฉะนั้น เรื่องอกุศลจิต12เนี่ย มันไม่น่าจะไปอยู่กับศพกับผีนะ ใช่หรือเปล่า มันน่าอยู่กับเราอะทุกคนนะ อกุศลจิต12เป็นสวากขาโตภควตาธัมโมไหม เป็นไหมครับ ถ้าเป็นต้องน้อมมาใส่ตนได้ ใช่ไหม ถ้าเป็นก็ต้องเป็นอากาลิโกเป็นสันทิฏฐิโก เป็นเอหิปัสสิโกเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติได้หมด แม้ถ้าชาวพุทธเรารู้คุณของคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ทุกคนก็ดีทีครับ เหมือนเรามีลูกอะนะถ้าลูกรู้คุณพ่อรู้คุณแม่เป็นไงฮะ ลูกเป็นคนดีไหมฮะ ชาวพุทธก็เหมือนกันนะ ถ้ารู้คุณของพระพุทธเจ้านะรู้คุณของธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้านะ รู้คุณของพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านะเป็นชาวพุทธที่ดีนะ และเต็มร้อยด้วย แถมเต็มล้านด้วยพูดแล้วก็เทือนใจกัน ใช่ปะ นั่งยิ้มแป้นเลยบอกเต็มล้านนะยิ้ม มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ ฉะนั้น เรามีลูกก็ต้องสอนลูกให้รู้คุณ นะ สอนลูกให้รู้คุณเราไม่ได้ไม่เป็นไร แต่สอนลูกให้รู้คุณพระพุทธเจ้าให้ได้ สอนลูกให้รู้คุณของธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าให้ได้ สอนลูกให้รู้คุณของพระอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้าให้ได้ แต่สอนมันก็ไม่เอา บางคนก็บอกมันไม่เอาถ่านและฟืนเอาไหม ฟืนมันก็ไม่เอา ถ่านก็ไม่เอาขี้เถ้ามันก็ไม่เอา นี่โชเฟอร์แท็กซี่นะ คุยกันนะผมชอบคุยกับแท็กซี่ ชอบคุยกับเขาครับ เพราะเขาเห็นเราแต่งตัวขาวเนี่ย เขาเราเห็นแต่งตัวขาวแล้วเขาถามว่าจะไปบวชใช่ไหมเนี่ยบวชอยู่ใช่ไหม บอกไม่ได้บวชหรอกจะไปเบียด ว่าทำไมแต่งตัวสีขาวเล่า อ้าวเรามีองค์กร ชื่อองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาว เวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราจะพบกันด้วยชุดสีขาว บอกแหมผมได้ยินพี่พูดอย่างนี้เอาขอโทษมาชีเขาเรียกลุง เรียกลุง <laughs> ผมได้ยินลุงพูดนะผมชื่นใจจริงๆผมเนี่ยผมรู้นะธัมมะนะแต่ลูกผมอะ ฟืนมันก็ไม่เอาถ่านมันเอาขี้เถ้ามันก็ไม่เอา แหมเรานี่มองทะลุเลยนะ <laughs> มันมีลูกมีเมียแล้วนะผมยังต้องหาเงินให้มันอยู่เลย เนี่ยแหม ผมก็บอกโชคดีของคุณนะ โชคดีที่สุดเลยเพราะคุณมีเวรมีกรรมกับลูก คุณได้ใช้หนี้เวรหนี้กรรมกับลูกคุณสบายแล้ว หมดหนี้หมดเวรหมดกรรมแล้วเดี๋ยวคุณได้ขันชุดใหม่คุณก็ ตีปีกบินสบายแล้ว จริงเลยครับ เขามีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยเอาหน้าตั้งใจไว้ ทำใจไว้ว่าเรานี่มีเวรมีกรรมต่อกัน เรามาใช้หนี้เวรใช้หนี้กรรมตอนเรามีปัญญาเนี่ยสุดยอดผมก็ว่าอย่างนั้น เขาบอกโอ้โหผมมีกำลังใจหาเงินให้ลูกได้เยอะเลย เอาใช่ไหมแล้วความจริงนี่ ความเป็นจริงเนี่ยให้เขารู้ความจริงให้ซะ คนเรานี่ถ้าหลงรู้ความเป็นจริงปุ๊บเนี่ย ยิ่งรู้เป็นหนี้เป็นหนี้เป็นกรรมคำพ่อคำชาติมามันเต็มใจ น่าเหนื่อยแค่ไหนก็เต็มใจครับแล้วมันก็หมดหนี้หมดสิน นะหมดหนี้หมดสินคราวหนึ่งที่สนามหลวง มันยืนร้องไห้ผู้ชายนะ ผู้ชายร้องไห้เนี่ยอัศจรรย์แท้ เขาบอกผมอะตามหาคุณ นะ ผมอยากจะคุยกับคุณบ้าง นะผมมันไม่สบายใจ ผมมีลูกลูกมันก็ด่ามันเตะผมไปด้วยนะ บอกคุณเนี่ยดีแล้วเลี้ยงลูกให้เตะได้เนี่ยสุดยอดแล้วนะ เอาถ้าคุณเลี้ยงลูกไม่ดีลูกเตะคุณไม่ได้หรอกครับ นี่เลี้ยงทางกายไงใช่ไหม จะกินอะไรให้เขาจนเติบโตทั้งเตะเราได้นี่หมดหนี้หมดสินแล้วนะฮะ นี่ครับ ให้เขามีกำลังใจเราถือว่าทำหน้าที่ของความเป็นพ่อ ดีที่สุดแล้ว เมื่อเลี้ยงจิตใจไม่ได้เลี้ยงกายเขาโตแล้วพอแล้วเขาจะด่าจะว่าเขาจะเตะเราเอาละเราถือว่าหมดหนี้หมดสินกันไปทำใจสบายเถอะ ชีวิตเรา ไม่ก่อเวรไม่ผูกเวร นะเชื่อพระพุทธเจ้าใช่ไหม เชื่อพระพุทธเจ้าเราก็พลอยเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า เรามีเวรต่อกันต้องมาเป็นพ่อเป็นลูกกัน แม่เขาตายตั้งแต่เล็กอ้าวเราอุตส่าห์รักลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงจนธรรมดาเราได้มันเตะเราได้นี่สุดยอดแล้ว ถ้าคุณทำบาปฆ่าลูกตั้งแต่เล็กนะ คุณยังไม่หมดเวรไม่หมดหนี้หรอกครับ เป็นไงครับแนะนำ <laughs> คนมีทุกข์เลยนะแล้วก็ต้องเอาทุกข์ขึ้นมาเป็นปุ๋ยให้เขาเห็นนะ เขาจะได้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไป เอาจริงๆครับ นะ เราเนี่ย ถ้าเราศึกษาเหตุผลของชีวิตแล้วเนี่ย มันมีหนี้ต่อกันมีเวรต่อกัน นะถ้าเราเป็นสามีเป็นยากันผู้เจ้ายังตรัสด้วยว่ามีเวรต่อกันอยู่ นะ ทำเวรร่วมกันมาก็ต้องมาใช้หนี้เวรใช้หนี้กรรมกันมา ถ้าทำบุญร่วมกันมาก็มาใช้หนี้บุญมาทำบุญร่วมกันมา นั่นพ่อแม่กับลูก อยู่ในฐานะ มีกรรมต่อกัน มีเวรต่อกัน กับอยู่ในฐานะมีบุญร่วมกันทำบุญร่วมกันมา ดังนั้นสังคมที่มีความเดือดร้อน กับสังคมที่มีความสุข มันมีตัวอย่างให้เราเห็นนะทุกอย่างมีผล มีเหตุจึงมีผล มีผลก็ต้องมีเหตุ ดังนั้นผลเราต้องใช้หนี้กรรมเก่าเขาซะให้หมด พอหมดกรรมเก่าแล้ว เราก็มีกรรมใหม่ขณะที่ใช้หนี้กรรมเก่าใช้หนี้ด้วยปัญญาไม่ใช่ว่าเราจะใช้หนี้ทุกยากลำบากนี่เราได้ปัญญาด้วยนะ เราได้ปัญญาเนี่ยนะครับ ในขณะที่ใช้หนี้ท่านจะไปทำอะไรที่ไหนที่ได้ใช้หนี้เขาด้วยและได้บุญด้วยได้ปัญญาด้วยไม่มีครับมีในคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น อยู่อย่างรู้อยู่อย่างเข้าใจมีความสุขครับแม้จะทุกข์ยากลำบากแค่ไหนลำเค็ญลูกบรรดาลูกบรรว่านะทำใจซะว่าเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนี่คือทำให้เขาโตได้ ทำให้เขาด่าเราได้นี่สุดยอดแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ทำบุญนะเขาด่าเราไม่ได้หรอกครับ ไอ้ขี้เถ้ายัดปากใส่ถังขยะไปซะก็เรียบร้อยท่านอานนท์ไม่ปล่อยให้เติบโตมาด่าเราว่าเราหรอกครับ แต่เพราะเราทำบุญเนี่ยเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงลูกมาจนกระทั่งเขาเติบโต เขาเติบโตแต่จิตใจเขา ไม่ได้โตตามร่างกาย แต่เขาทำลายตัวเขาเองทำลายชีวิตเขาเอง เขาก็ได้รับผลจากการกระทำของเขาเอง ฉะนั้นเรามีปัญญารู้ความเป็นจริงตรงนี้ซะเอาละเลี้ยงเขาก็ใช้หนี้เขา หมดหนี้หมดเมื่อไรเราก็ต่างแยกกันละคนละทิศคนละทางครับ ชีวิตมีอนิจจัง แม้ทุกข์ก็เป็นอนิจจังนะ ทุกข์นะก็เป็นอนิจจังความทุกข์ก็เป็นอนิจจัง ทั้งทุกข์และความทุกข์ก็เป็นทุกขังคงในสภาพเดิมไม่ได้นะครับ ขนาดพระพุทธเจ้าโดนด่าทุกวันทุกวัน อานนท์ชวนหนีพระพุทธเจ้าจะบอกอานนท์ แต่เสียงด่าจะมีไม่เกิน7 วัน และจริงๆไหมฮะ ไม่ทันถึง7 วันนะครับหมดแรงด่า พอหมดแรงด่าเข้ามันก็หายไปเองนะครับเพราะมันเหนื่อย ยิ่งด่ายิ่งเหนื่อยใช่ป่ะ ยิ่งด่ายิ่งหิวหิวน้ำด่ามากๆก็ได้หิวน้ำครับ เหมือนคนพูดออกมาหิวน้ำ <laughs> นะเอาละมาพูดถึงเรื่องของกรรมภพ คือเจตนา เจตนาเนี่ยเป็นอกุศลเจตนาซะ12เป็นโลกิยกุศลเจตนาซะ17นั่นคือมหากุศลจิต8กับมหคตากุศล9 8 9ก็เป็น17ถ้าเรียนพระอภิธรรมรู้หมดเลยเนี่ย29นี่นะ ถ้าไม่เรียนอภิธรรมวงเล็บไว้ฉันจะเรียนอภิธรรมในวันหน้าต่อไป เช่นวันพรุ่งนี้เป็นต้นอย่างเงี้ย <laughs> และเราก็จะได้เตรียม กลับบ้านแต่วัน <laughs> นะ และเตรียมเช้ามาเรียนอภิธรรมอีก อภิ แปลว่าพิเศษ นะธัมมะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าระดับพิเศษไม่ใช่ธรรมดา เรียกว่าอภิธรรมคำแปลนี้ มีเฉพาะที่นี่นะฮะไปหาซื้อในท้องตลาดไม่มีขายหรอก ผมชอบแปล โดยที่ไม่ต้องใช้หลักบาลีไวยากรณ์ แปลโดยนัยยะเหตุและก็ผล รู้เหตุรู้ผล <coughs> นะ เข้าใจเหตุเข้าใจผล เราก็ไม่ต้องไปรอ ไปเปิด คัมภีร์ไวยากรณ์หรอกครับ นะ ให้เราได้เข้าใจว่าคำสอนพุทธเจ้ามีสอง อัฏฐะ นะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณน้อมยังคงรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณน้อมยังคงมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณน้อมยังคงและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย